สวัสดีวันสงกรานต์คร
สวัสดีครับ สงกัรานต์สงกรานต์สงกรานต์วันปีใหม่
บ
วันนี้เป็นวันพญาวันลูกของคนเหนือนะเขาเรียกวันพญาวันเป็นวันปีใหม่จริงๆวันนี้ที่แม่
ขอให้ป้าแข็งแรงอยู่เกินร้อยปี ไม่ป่วยแข็งแรง ทำงานชิวๆมีแต่คนไข้ที่น่ารัก
ให้ผมเลี้ยงไปนานๆ
อ่าขอให้แม่อารมณ์ดีสติดี แข็งแรง
แข็งแรง
มีแต่ความสุข
ครับ
ไม่มีความเครียด
เป็นวันมหาวันเป็นวันมหาโชคเป็นวันยิ่งใหญ่เป็นวันเริ่มต้นศักราชใหม่ของคนเมืองนะลูกนะของคนทางเหนือก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นที่ดีขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นที่ดีเริ่มต้นใหม่ดีๆเริ่มต้นดีๆตลอดไป
อืม เอ อ มีความสุขมีความสุขแข็งแรงนะครับไม่มีอะไรต้องเครียดแล้วไม่ต้องเครียด
ฟอกอากาศใช่ไหมลูก
อ่ะ
ยี่ห้ออะไร
เครื่องฟอกอากาศ
ในฟองอากาศ
ตรงกับความประสงค์ป้า
พีเอ็มสองจุดห้า ไม่มีแล้ว
ป้าไว้ใช้เจริญก้าวหน้าสุขภาพดีกันทุกคนพ่อแม่
อ๋อ พี เอ็ม สองจุดห้า
พ่อแม่สุขภาพดีลูกก็สบายใจ
อ่ะมีคนหนึ่งครับ
รอบหนึ่ง ดูแลทุกอย่าง
โอเค
ดูแลตั้งแต่อยู่อเมริกาแล้ว
อ่า อืม
น้ำหนักลดหัวเข่าก็ดีไปด้วย
อืม อืม อืม
หอมลูกซะ
อืม